สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็ สิมาแนะนำนะครับ หรือ เว้ามาคุยนะครับ เกี่ยวกับ สถานะของคนซื้อกับคนขายนะครับ ว่ามันแตกต่างกันจั่งใดนะครับ เฮา บางเที่ยเฮาต้องยอมนะครับ เพราะว่า เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ยอมที่ เสียเปรียบจักหน่อยนะครับ เพื่อที่เสียเปรียบครั้งเดียวนะครับ คันเฮาสิเลี้ยงโดนๆนะครับ แล้วก็ต่อไปเฮาก็สิได้เปรียบนะครับ ครับ สิมาแนะนำนะครับ หรือพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ สถานะของผู้ขายนะครับผม สถานะของผู้ขาย บ่ว่าสิเป็นขายงัวขายควายนะครับ ผู้ขายนี่สิได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งเพิ่นเป็นคนกำหนดราคาเองนะครับ นี่คือ ข้อดีนะครับ ข้อดีของผู้ขาย กำหนดราคาเองนะครับ คันเพิ่นบ่ได้ตามราคาที่ เพิ่นต้องการนะครับ เพิ่นก็บ่ขายนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นนะครับผม ที่เราต้องยอมรับ เวลาไปซื้อนะครับ แล้วก็เรื่องการพูดคุยนะครับ คันเป็นนายฮ้อยเพิ่นก็สิเว้าเก่งแด่นะครับ แต่คันเราซื้อกับเจ้าของงัว เพิ่นก็สิบ่เว้าหลายคำหรอกนะครับ เพิ่นก็สิบ่มักเว้าหลายคำ แล้วก็บ่มักการ ต่อรองแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับ เพิ่นบ่เว้าหลายนะครับ ก็คือแบบ ตั้งราคาส่ำนี้นะครับ ตั้งราคาเอง พอใจ ซื้อก็ซื้อนะครับ บ่พอใจก็บ่เป็นหยังนะครับ เรื่องการ คันคนเบิ่งงัวเป็นก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เบิ่งเอาเลย แล้วก็ถามเพิ่นว่าราคาเท่าใดนะครับ แล้วก็ต่อรองกัน ค่ารถค่าลาจักหน่อยนะครับ ก็โอเคนะครับ มันสิ คุยกันง่ายนะครับ คันซื้อขายกับ เจ้าของโดยตรงนะครับ แต่บางเฮาก็สิ เสียเปรียบตรง หนึ่งเพิ่นเป็นผู้ตั้งราคา สองนะครับ คันบ่ได้ตามราคาที่เพิ่นต้องการเพิ่นก็ บ่ขายนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับ เวลาเราไปซื้อเราก็ คันเราซื้อเลี้ยงยาวๆนะครับ เราก็ สิ เป็นรองอยู่แค่เที่ยเดียวนะครับ แต่คันเราซื้อมาขายไปเราก็สิเวลาไปซื้อเราก็สินี่แหละครับ เป็นรองเพิ่นตลอดนะครับ แต่เวลาขายเราก็ สิเป็นต่อนะครับ ในการขาย ข้อดีนะครับของการซื้อกับเจ้าของงัวนะครับก็คือ1เฮา เจ้าของงัวนะครับเจ้าของงัวในที่นี้ก็คือ คนที่เลี้ยงขายลูกนะครับหรือขายสายพันธุ์นะครับ บ่แม่นงัวตลาดนะครับหรือซื้อกับนายฮ้อยเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังนะครับ การซื้องัวกับเจ้าของฝูงนี่ ข้อดีก็คือ1เฮา เห็นพ่อเห็นแม่นะครับ เพิ่นบอกสายพันธุ์ได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเลี้ยงเพิ่นที่จำได้เบิดซุตัวเลยนะครับ ว่าลูกตัวนี้เป็นของแม่ใดพ่อไหนนะครับการให้ลูกเป็นจั่งใด นะครับ บางตัวให้ลูกห่างบางตัวให้ลูกถี่นะครับบางตัว แม่งามให้ลูกบ่งามนะครับแต่บางตัวแม่ขี้ร้ายแต่ให้ลูกงาม ก็ถือว่า โอเคนะครับแล้วก็เรื่อง งัว เสียในที่นี้ก็คือผสมติดยากมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ มดลูกทะลัก หรืองัว คืองัวให้ลูกบ่ได้นะครับ เพิ่นก็ อาจสิจำหน่ายไปในราคาเนื้อนะครับ สิบ่ขายในราคาสายพันธุ์นะครับเพราะว่าหนึ่งซื้อไปมันสิเสียประวัติฝูงเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของงัวนี่จั่งไสก็ปฏิเสธบ่ได้ว่า บ่รู้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเลี้ยงมา บ่แม่นเสียหายมาแล้วก็มาซื้อเขามาเพิ่นว่ามานะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับผมเวลาเราไปซื้อ งัวกับเจ้าของนะครับ แต่คันเราซื้อที่ตลาดนัดนะครับ ไปซื้อตลาดนัดนี่สิมีงัวรวมบ่ว่างัวบ่ว่าควายนะครับสิรวมกันเบิดเลยบ่ได้แยกว่าฝั่งใดเสียฝั่งใดเนื้อฝั่งใดดีฝั่งใดงามนะครับ ก็สิอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับ งามกับบ่งามเพิ่นก็สิแยกกันอยู่หน่อยนึงนะครับเป็นกลุ่มๆแต่ว่างัวตลาดนัดนี่สิเป็นงัวแบบ ทุกอย่างเลยครับบ่ว่าสิเป็นงัวหมันงัว ผสมบ่ติดงัวลูกห่างออกลูกแล้ว เสียหรือแท้งมดลูกทะลักนะครับ ก็จะเป็นศูนย์รวมอยู่ในเบิดเลยนะครับ ก็แล้วแต่หนึ่งประสบการณ์ก็มีส่วนนะครับ ในการเลือกว่าสิถูกตัวดีบ่ดีนะครับแต่ก็บ่แม่นทั้งเบิด 2ดวงนะครับ เรื่องความน่าเชื่อถือเรื่องคำเว้านี่ ผมนี่ คัน 100% นี่ <laughs> ผมบ่เชื่อเลยนะครับ ผมบ่เชื่อเลยนะครับอยู่ตลาดนัดเราต้องอาศัยประสบการณ์นะครับแล้วก็ มันสิมีกลไกนะครับการต่อรองพรรคพวก นะครับกลุ่มไผกลุ่มมันนะครับมีบางเที่ยก็มีหน้าม้ามาเชียร์มีหน้าม้ามาทำท่าขึ้นราคาแข่งหรือว่าเห็นเราต่ออยู่นะครับก็มาทำท่าสิเอานะครับเพื่อให้เราตัดสินใจเร็วขึ้นนะครับ แต่ก่อนนะครับการมันสิเป็นเรื่องสัจจะในการขายงัวนะครับเดี๋ยวนี้ เป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมนะครับแล้วก็กลไกนะครับ ตัวซื้อตัวขายนะครับบ่เสียหายนะครับผม การไปซื้องัวนะครับหนึ่งเลยคันไปซื้อตลาดนัด เราต้องมีผู้นายฮ้อยที่ไว้ใจได้นะครับให้เพิ่นพาไป ซื้อนะครับเพราะว่าเพิ่นสิรู้กลไกนะครับตลาดเป็นอย่างดีแล้วก็สิ เข้าใจหลักการต่อรองเข้าใจหลักการการเว้าการคุยนะครับ แล้วเพิ่นรู้จักคนหลายนะครับเพิ่นสิรู้จักว่าผู้ใดเป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่า เพิ่นนี่ มีประสบการณ์แล้วนะครับในเรื่องการนี่แหละเบิ่งงัวการเว้าการต่อรองนะครับ คันไปผู้เดียวโดดๆนี่คันคนบ่เคยไปตลาดนัดแล้วไปนี่นายฮ้อยสิเห็นแล้วสิรู้เลยนะครับ หนึ่งแหละเราสิเป็นรองเขาซุอย่างเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องคำเว้าการต่อรอง แล้วก็เรื่อง ประสบการณ์เบิ่งงัวนะครับเราสิตกหลุมพรางได้ง่ายนะครับ พอซื้อมานะครับบ่สมกับที่ตั้งใจอยากเลี้ยง ตั้งใจอยากเลี้ยงหลายนะครับแต่ไปถึงงัวบ่ดีมามันก็ท้อนะครับ เพราะว่า ความซื่อสัตย์ซุมื้อนี้ก็ถือว่ามันน้อยลงนะครับ แต่ผู้บางคนก็ ดีนะครับแนะนำดีซื่อสัตย์นะครับรับประกันนะครับ รับประกัน มีหลายเคสแล้วนะครับ นี่แหละอีกอย่างหนึ่งคือซื้อกับนายฮ้อยนะครับหรือซื้ออยู่ตลาดเนี่ยรับประกันค่าทกค่าถอนท้อง บ่มีตำหนินะครับบ่ได้ย้อมหาง บ่หมันจั่งซี้ครับ คือมันเป็นการตกลง แค่ลมปากนะครับ ก็คือพอมีปัญหามาผมเจอกับเจ้าของนะครับคันพอมีปัญหามาเพิ่นก็สิว่า ซื้อเขามานะครับเขาว่ามันท้องก็ว่าท้องมาเลย มันสิเป็นจั่งซี้นะครับสิออกลูกนี้นะครับ นี่แหละหนทางออกของเพิ่นนะครับเวลามีปัญหามา ซื้อเพิ่นมาเพิ่นว่ามานะครับ นี่คือสำคัญขั้น สำคัญอยากให้ น่าเชื่อถืออีหลีนะครับเฮ็ดใบสัญญากันเลยนะครับ นี่คือจุดอ่อนของตลาดอีกอย่างหนึ่งที่ผมกล้าบอกเลยนะครับ คันรับประกันปุ๊บเอาใบสัญญามาเขียนกันเลยนะครับคันบ่เป็นไปตาม หรือมีปัญหานะครับภายหลัง สามารถหนึ่ง มีหลักฐานนะครับมีพยาน ลงพยานนำนะครับ เข้าไปหาตำรวจเลยลงบันทึกประจำวันนะครับ ฟ้อง ได้นะครับ ถือว่าเป็นคดีได้แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับจั่งใดเราก็ชนะแน่นอนนะครับ คันตลาดเฮ็ดในแนวนี้ได้นี่ผมว่านี่ สิดีเลยนะครับ เพื่อ ความ ก้าวหน้านะครับแล้วก็ความมั่นคงความน่าเชื่อถือของวงการงัววงการควายนะครับ บ่ว่าสิเป็น ควายงามบ่งามนะครับต้องมีหลักประกันที่ชัดเจนนี่คือจุดด้อยเลยนะครับในความคิดผม เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าคนตั้งใจสิมาเลี้ยงแล้วมาเจอจั่งซี้นะครับเพิ่นก็บ่อยากเลี้ยงก็เลิกเลี้ยง เลิกล้มความคิดไปนะครับ คันผู้ใด พอผลักดันให้มันเป็นไปได้ก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็สิเป็นผลงานของคนคนนั้นนำนะครับ ผมก็มีแต่ความคิดนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ สามารถแบ่งมันสิสามารถแบ่งโซนได้เลยคนที่ขายก็สิรู้ นะครับแล้วก็สิ แยกขายเป็นโซนได้นะครับว่า โซนเนื้อนะครับ กับโซนงัวดีนะครับเขาสิแยกกันไว้เลยนะครับเพราะว่าหยังคันมีสัญญานี่คนนี่รู้อยู่แล้วนะครับ คนที่เบิ่งงัวเป็นนี่รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับแล้วก็สิบ่กล้าเอาไปขายตั๋วขายนะครับเพราะว่า มีหลักฐานชัดเจนนะครับสามารถฟ้องได้นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ผลักดันนะครับในวงการงัววงการควายนะครับในตลาดนัด อีกอย่างหนึ่งก็คือ งัวที่เป็นงัวเนื้อควายเนื้อสั่งกิโลเลยครับบ่ต้องต่อรองกัน กำหนดราคามาเลยนะครับ สิถูกสิแพงสิจ่อยสิอ้วนสั่งขึ้นตาชั่งเลยนะครับแล้วก็จ่ายกันเลยนะครับเพราะว่าหนึ่ง สิบ่ได้มาเถียงกันบ่ได้มาต่อรองกันดุนะครับ สิบ่ได้เว้าหลายคำนะครับ เบิ่งลักษณะแล้วก็จูงใส่ตาชั่งแล้วก็จ่ายเงิน เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นความคิดผมนะ มันสิง่ายขึ้นนะครับ สำหรับงัวเนื้อควายเนื้อนะครับมันสิบ่ได้มาเถียงกันนะครับ สิบ่ได้ มาต่อรองกันหลายนะครับผม ก็เป็น อีกหนึ่งคลิปนะครับที่อยากแนะนำนะครับถึง มือใหม่นะครับ ในการเลี้ยง ราคาแพง เพราะว่างัวมีหลายคนถามว่าราคางัวคือแพงนะครับ หนึ่งคือคนซื้อหลายกว่างัวนะครับ เฮ็ดจั่งใดมันสิถูก บ่ยากนะครับเดือนหนึ่ง คันรวมกันได้เนี่ยบ่ต้องไปซื้อเลยสิมีแต่ซุมขายนะครับ แล้วมันก็สิลดลงเองนะครับแล้วก็ทยอยไปซื้อนะครับง่ายนิดเดียวนะครับกลไกตลาด จั่งใด คนที่ซื้อมาขายไปเขาคามือเขาก็ขายอยู่แล้วนะบ่คัน มีแต่ผู้ขายบ่มีผู้ซื้อมันก็ถูกนะครับ อันนี้ก็เป็นกลไกง่ายๆนะครับ ราคาแพง ก็หยุดไว้ก่อนนะครับ รอ จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็ลง เฮาก็ค่อยไปซื้อเลี้ยงนะครับ บางคนซื้องัวแพงนะครับ มาเลี้ยง พอยามอยากขายนะครับราคางัวลงนะครับ ถามว่าบ่ลงเฮาก็ขาดทุนนะครับคันเฮาเลี้ยงบ่โดนแล้วก็เลือกงัวบ่เก่งนะครับขาดทุนญ้อนหยังว่าติครับ ราคาตลาดนี่สิมีอยู่2อย่างนะครับ เวลาซื้อกับเวลาขาย เวลาขายนะครับเฮาขายนี่จั่งไสก็ถูกกว่าราคาตลาดนัด นะครับเพราะว่าพ่อค้ามาซื้อนี่เขากดอยู่แล้วนะครับ งัวที่ราคาสูงก็คืองัวที่อยู่กับพ่อค้านะครับ เพราะว่าพ่อค้ามาซื้อกับไทบ้านนะครับ ก็สิกดราคาเพื่อไปขาย ในตลาดนัดหรือขายเอากำไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเราก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับ ถ้าเราซื้อกับพ่อค้า แล้วก็เราเบิ่งงัวบ่เก่งนะครับ แล้วพอเราไปซื้อกับ พ่อค้ามาซื้อกับเรานี่ถูกนะครับแล้วพองัวไปอยู่ในมือพ่อค้า พ่อค้ามาขายให้เราแพงนะครับ สรุปงัวกลับมาอยู่นำเราอีกคือเก่านะครับพ่อค้ามาซื้อก็ซื้อถูกนะครับมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ กลไกตลาด อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากฝากไว้คือ บางคนยังบ่รู้ว่าเลี้ยงเพราะรักหรือว่าอยากเลี้ยงเพราะตามกระแสนะครับเห็นกระแสมันมาผู้นั้นผู้นี้ก็ไปเลี้ยงงัว กลับบ้านไปเลี้ยงงัวนะครับลาออกจากงานไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ บางคน บ่เคยเลี้ยงหรือบางคนเคยเลี้ยงแต่ว่าห่างหายมาโดนนะครับ เบิ่งบ่ยากนะครับคันผู้ บ่ยังเข้าใจเจ้าของนะครับว่าเจ้าของอยากเลี้ยงเพราะ รักอีหลีนะครับมีใจอีหลีหรือว่าอยากเลี้ยงเพราะตามกระแสนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ 1คันบ่รู้เที่ยนะครับ ไปตลาดนัดดุๆนะครับอย่าฟ้าวซื้อเที่ยไปจัก 3-4 นัด 5 นัดแล้วก็ไปเลาะเบิ่งคอกหลายๆคอกนะครับ เฮาสิได้ซึมซับเรื่องการ เห็น เรื่องกินนะครับเฮาสิยอมรับกินได้บ่ นะครับผม ไปตลาดเฮาก็สิพ้อหลายนะครับดึงขึ้นรถก็ยากนะครับจับก็ยากจูงก็ยากนะครับ บางเที่ยโตมันง่ายก็มีนะครับ สิได้เบิ่งว่าตัวใดเป็นเชือกบ่เป็นเชือกนะครับ พอเฮาไปดูๆเฮาสิค่อยซึมซับไปเรื่อยนะครับ คันเฮา ไป เกิน 4-5 เที่ย นะครับแล้วก็ไปเบิ่งคอกอีกหลายๆคอก แล้วเฮาหยุดไปบัดนี้ครับ เฮาสิมีความคิดฮอดความอยากจะไปคันบ่ได้ไป บ่เป็นตาอยู่นะครับกระวนกระวายหรือว่า บ่เป็นอันกินอันนอนเลยนะครับบางคน ที่แบบหลงซึมซับแล้วหลงฮักไปในตัวนะครับมักไปในตัว พอมีความรู้สึกว่า ขาดบ่ได้แล้วนะครับให้ ไป ลองเลี้ยงกับเพิ่นเลยนะครับสมมุติว่ามีหมู่มีพวก ไปเลยนะครับคันอยู่ต่างจังหวัดหรือก็หอบผ้าหอบหยังไปเลี้ยงนำเพิ่นจัก อาทิตย์2อาทิตย์นะครับหรือเดือนหนึ่งนะครับหรือค่อยๆคันอยู่ใกล้บ้านก็ขอไปเลี้ยงนำแหน่ขอให้ไปเลี้ยงนำแหน่นะครับ จักมื้อนะครับค่อยซึมซับไปเฮาสิได้รู้ว่าหนึ่ง ตั้งแต่เปิดคอกนะครับเปิดจั่งใดปิดคอกปิดจั่งใด มันค่อยสิแน่นงัวต่ำควายต่ำค่อยสิบ่หลุด นะครับ บางโตห่างไปหัวห่างไปนะครับมุดออกได้คุกเข่าคลานออกได้ แล้วก็การมัดเชือกนะครับมัดสูงมัดต่ำมัดสั้นมัดยาวมัดจั่งใดค่อยสิบ่หลุด มัดจั่งใดค่อยสิบ่คล้อง ลูกนะครับแล้วก็พันคอนะครับจนเกิดการสูญเสีย มัดจั่งใด ค่อยสิ นอนได้สำบายนะครับยืนก็สิพอดีนะครับลุกขึ้นไล่หัวแก่ง ไล่แมงไล่หยังได้ สำบายนะครับ แล้วก็ การปล่อยนะครับ เราต้องปล่อย แม่ใดก่อนนะครับแม่ที่เป็นจ่าฝูงหรือแม่ที่เป็น นำฝูง สิได้ไปเรียนรู้ว่างัวตัวใดนิสัยเป็นจั่งใดนะครับนิสัย ปล่อยแล้วตำหมู่ซนหมู่นะครับ หรือต้องมัดไว้ไกลหมู่หรือต้องปล่อยหมู่เบิดก่อนค่อยไปปล่อยตัวที่มันซนหมู่นะครับเพื่อที่บ่ให้ มันไปไล่ซนหมู่นะครับซุมที่บ่ทันได้ปล่อยนี่ก็สำคัญนะครับ เวลาออกคอกนะครับเวลาลัดงัว เวลาเอางัวกินน้ำนะครับพักเที่ยง เราสิได้รู้ว่ามื้อหนึ่งกิจกรรมของการเลี้ยงงัวเนี่ยมันมีหยังแหน่นะครับ แล้วก็ เฮาทนได้บ่นะครับย่างนำงัว ไปเลี้ยงนะครับตากแดดตากลมนะครับ กินข้าวก็กินนำเถียงนาน้ำขวดหนึ่งสองขวดนะครับพายไปเลี้ยงงัว นะครับ หรือ อาจที่เป็นฟาร์มนะครับเฮาก็ ไปลองสัมผัสในฟาร์มไปขอเพิ่นนะครับเป็นแรงงานจักมื้อสองมื้อโดยที่เฮาบ่เอาค่าแรงคือไปเลี้ยงเอาประสบการณ์ เลี้ยงเพื่อที่รู้กิจกรรมของงัวในแนวของฟาร์ม อาจสิบ่มีการย่างนะครับฟาร์มเพิ่นอาจสิเลี้ยงขังคอกเลยเฮาก็ไปเบิ่งกิจกรรมหนึ่งตื่นขึ้นมา ไปนอนเลยนะครับนอนเลย ไปนอนกับเพิ่นเลยเฮาสิได้รู้ว่าหนึ่งตื่นขึ้นมา เฮาเฮ็ดหยังแหน่นะครับตรวจงัวยามมื้อเช้าเบิ่งอาการ ว่างัวตัวใดป่วยบ่ป่วยงัวตัวใดเป็นสัดงัวตัวใดใกล้สิออกนะครับแล้วก่อนออกต้องดูแลจั่งใดนะครับต้องคัดแยกไว้นะครับหรือเตรียมการออกลูกไว้จั่งใดนะครับ แล้วก็เบิ่ง การให้หญ้าให้อาหารนะครับให้จั่งใดปริมาณนะครับงัว10โตให้ส่ำใด20โตให้ส่ำใดให้หยังแหน่ ให้เป็นเวลามื้อหนึ่งจักเวลานะครับมื้อละเท่าใดนะครับงัวใครสิอิ่มคันบ่อิ่มมันก็สิร้องมันก็สิตำกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญการบริหารจัดการนะครับเรื่องน้ำเรื่องการเก็บกวาดทำความสะอาดเฮ็ดจั่งใดนะครับ ยามมื้อแลงตรวจ งัวเบิ่งจั่งใดนะครับ งัวเจ็บงัวป่วยงัวซึมเศร้านะครับเบิ่งจั่งใดงัว มีพยาธินะครับเป็นอาการจั่งใดเฮาสิรู้นะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดนะครับการดูแล การสนสะพายการ ดูแลตั้งแต่ก่อนคลอดจนฮอดคลอดนะครับ กินนมบ่ได้เฮ็ดจั่งใด นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคันเฮาเฮ็ดไปแล้ว แล้วเฮา มีความสุขนะครับ เมื่อยนะครับผมยอมรับว่าเมื่อยนะครับแต่ว่าการเมื่อยนี่แล้วเฮามีความสุขนี่เฮามานอนตื่นขึ้นมันก็เซา นะครับบ่คือเมื่อยใจนะครับเมื่อยกายนี่นอนพักผ่อนก็เซา แต่เมื่อยใจนี่กินบ่ได้นอนบ่หลับนะครับอยู่ใดก็ทุกข์นะครับ พอเฮาไป เฮ็ดซุมื้อซุมื้อนะครับ แล้วเฮาก็ตัดบทไปเลยเซาเฮ็ด คันเฮามีความรู้สึกว่า มันต้องไปหรือว่าหงุดหงิดอยู่บ่ได้ คิดฮอดงัวคิดฮอดควายนะครับ นั่นแหละคือเฮามีความรู้สึกว่าเฮาฮักเฮามีใจอีหลีนะครับมีความผูกพัน และอีกอย่างหนึ่งเฮาได้ประสบการณ์ไปในตัวนะครับบ่แม่นว่าซื้อมาแล้วก็เลี้ยงได้เลยนะครับ ถามว่าเลี้ยงได้บ่เลี้ยงได้แต่ว่าเราบ่มีประสบการณ์มันสิใช้เวลาโดนนะครับบางเที่ย เกิดการสูญเสียอย่างมัดเชือกนะเอาครับ มัดบ่เป็นนะครับเกิดการสูญเสียก่อนค่อยสิรู้ว่ามัดจั่งซี้มันสิสูญเสียมันสิพันคอ ลูกมันข้อง นะครับเกิดการสูญเสียแล้วค่อยสิรู้จัก ผมว่ามันคุ้มบ่ มันบ่คุ้มนะครับแล้วมันสิเบิดกำลังใจนะครับ ผมก็เลยอยากให้ไปลองเลี้ยงกับเพิ่นนะครับไปศึกษาเพิ่นไปเที่ยวเล่นดู๋ๆนะครับนำตลาดนัดนำหมู่ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นะครับ ลองไปสัมผัสก่อนนะครับขั้นแรก แล้วค่อยไปลองเลี้ยงนะครับ พอลองเลี้ยงแล้วมีความรู้สึกว่ารักนะครับแล้วขาดบ่ได้มีความผูกพัน เราก็ค่อยซื้อมาเลี้ยงนะครับ มันสิมีทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่การเฮ็ดคอกนะครับเป็นหยังคือเฮ็ดคอกทรงนี้นะครับ หมาแหงนนะครับหรือ เป็นจั่วนะครับน้ำบ่ไหลเข้าคอกฝนตกแล้วขังในคอกนะครับน้ำไหลใส่คอกแสงแดด เข้าถึงทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับต้องเบิ่งลักษณะคอกลักษณะแสงแดดนำนะครับ เพื่อให้มันแห้งอยู่ตลอดเวลานะครับงัวบ่ต้องห่วงว่ามันร้อนนะครับแต่ว่าควายเราก็ต้องเบิ่งอย่างอื่นนำนะครับ ที่สำคัญเบิ่งความพร้อมเจ้าของนะครับว่า เราพร้อมส่ำใดนะครับ มีที่จักไร่นะครับมีแปลงปล่อยบ่หรือว่ามีแต่หม้องเฮ็ดคอกแล้วก็หม้องปลูกหญ้า เราต้องรู้จักเจ้าของก่อนนะครับว่าเรามีหยังแหน่พร้อมส่ำใดแล้วก็ แนวทางในการเลี้ยงเราสิเลี้ยงแบบใดนะครับสำคัญนะครับ สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เนี่ย ความพร้อมของเรานะครับ <coughs> ว่าเรา ต้องชัดเจนนะครับว่าเราสิเลี้ยงในแนวทางไหนเลี้ยงขายลูกนะครับ ขายลูก เราต้องให้เหตุผลกับเจ้าของว่า สิซื้อแม่ลูกมาเลยนะครับ แม่ลูกนี่มันได้เร็วนะครับ คือมันคันเราเลี้ยงขายลูกนี่ซื้อแม่ลูกมานี่ปีหนึ่งนะครับลูกที่ติดมาเราก็สามารถขายได้เลยนะครับปีต่อไปมันออกมานะครับ มันก็สิไปได้เร็วนะครับปีหนึ่งขายได้เลยเลี้ยงไปปีหนึ่งขายได้เลยนะครับมันสิไปได้เร็ว แต่ว่าคันเรา เบิ่งงัวบ่เป็นนะครับการซื้อแม่ลูกนี่ ถามว่าความเสี่ยงมันมีบ่นะครับแต่ว่าก็ มีแต่ว่ามันก็น้อยเพราะมันเป็นแม่ลูกเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับ คันซื้อลูกเดือน2เดือนนี่อาจสิ มีความมั่นใจสูงนะครับว่าสิบ่เสี่ยงต่อ งัวเป็นสัตว์ช้านะครับเป็นสัตว์ช้าก็อาจจะเป็นเรื่องของความสมบูรณ์นำนะครับการเลี้ยงนำนะครับ แล้วก็เรื่องของ สายพันธุ์บางโตมันก็ให้ลูกช้านะครับนี่ก็เป็นสำคัญ คันเฮาซื้อลูก5-6 เดือนมานะครับแม่มันต้องท้อง 2-3 เดือนนะครับ 2-3 เดือนนี่หรือเดือน 2 เดือนนี่เป็นช่วงอันตรายนะครับสำหรับ มือใหม่เพราะว่าเฮาเบิ่งบ่ออกหรอกครับ ต้องอัลตราซาวด์เบิ่งค่อยสิชัดเจนนะบางเที่ยก็ยังผิดพลาดนะครับคันหมอบ่เก่งนะครับ มันก็สิ เสียเวลาเฮาบางเที่ยมัน มดลูกออกหรือผสมบ่ติดแล้วเขาเอามาขายจั่งซี้ครับก็อาจถึกได้นะครับคันซื้อลูกใหญ่มาแล้วนะครับ นี่ก็คือข้อดีข้อเสียนะครับแล้วอีกอย่างก็คือคันซื้อแม่ งัวหย่านมมานะครับกับแม่สาวนะครับ เฮาสิ คันมาเลี้ยงขายลูกก็สิใช้เวลาแน่นะครับประมาณ2 ปีนะครับ สั่วสิได้ลูกนะครับแล้วก็สั่วสิพร้อมขายนะครับ ก็สิช้าแน่แต่ว่าคนที่เฮ็ดแบบนี้ต้องมีทุนสำรองนะครับในค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันนะครับ อย่างน้อยๆนี่มี3 ปีแน่นอนนะครับ แต่ข้อดีก็มีนะครับข้อดีเฮาสิได้งัวสดแล้วก็สิอยู่กับเฮาโดน นะครับ แล้วก็สิบ่มีปัญหาเรื่องแท้งเรื่องระบบสืบพันธุ์เรื่องผสมบ่ติด เรื่องมดลูกออกมานะครับเพราะว่างัวมันสดยังบ่ทันได้ผ่าน การมีลูกมาเที่ยนะครับบ่ทันได้มีการ ผ่านประสบการณ์เหล่านี้มานะครับเฮาก็มั่นใจได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการซื้องัวท้องนะครับการซื้องัวท้องนี่ ข้อดีก็คือ เฮามาเลี้ยงบ่โดนมันก็ออกลูกนะ สามารถกินน่องได้เลยนะครับเลี้ยงบ่โดนก็เห็นผลงานเห็น ลูกเฮาก็สิรู้สึกดีใจนะครับ แต่หนึ่งก็คือ การขนส่งก็ต้องระวังนะครับคันท้องใหญ่นะครับ บางเที่ยก็มีปัญหานะครับ ลูกนะครับในท้องหลุดหรือว่าออก หรือแท้งนะครับ สำคัญที่สุดคืองัวท้องนี่ราคาที่สูงนะครับ ราคาที่สูงนะครับอันนี้เราก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้เวลานะครับส่วนสิเลี้ยงได้มาจนท้องปานนี้นะครับมันก็ สูงบางคนสูง อีหลีนะครับ คันออกมาตัวผู้ขาดทุนนะครับบางเที่ยคันออกมาตัวแม่ใครเลี้ยงอีก 4-5 เดือนใครสิได้กำไรนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับ แนวทางในการเลี้ยงเขาต้องชัดเจนนะครับผม คลิปนี้ก็ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมอยากมาแชร์มาเว้าให้ มือใหม่นะครับได้ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้น นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ต่อๆไปนะครับผม ติดตามทางเพจได้นะครับทางเพจ Facebook นะครับวรชินาฟาร์มนะครับ หรือ ติดตามทาง เฟซก็ได้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ nontawat นะครับ worachina นะครับก็ NON นะครับ TAWAT แล้วก็เว้นนะครับ WORA นะครับ CHINA นะครับผม เบอร์โทรก็ 098-630-2073 นะครับก็ โทรมาปรึกษาได้นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับงัวหรือการเตรียมตัวนะครับสิเลี้ยงงัวผมก็ แนะนำนะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับถือ มาเว้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับ อันไหนรู้ก็แนะนำกันไปนะครับบางเที่ยผมก็ ขอคำแนะนำนะครับจากผู้ที่โทรมานะครับต่างคนต่างเรียนรู้กันนะครับบ่มีผู้ใดเก่งบ่มีผู้ใด จบนะครับหลักสูตรนี้ก็คือเรียนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ